สวัสดีครับ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตรล่าง3ตัวมา1ตัวมาให้ลุ้นมาให้ชม แล้วก็เอามาให้เป็นแนวทางกันนะครับ หรือว่าเอามาแบ่งปันกันนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาประมาณ9งวดนะครับ หรือว่า8งวดนะครับ เข้าทั้งหมดทั้งมวลก็8งวดรวดนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ ไม่ปักหลักนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ เป็นงวดที่9นะครับท่านผู้ชม นะครับ งวดที่9ก็ได้613นะครับ พอดีผลลัพธ์2ตัวก็ งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ ผลออกอะไรนะครับ61ใช่ไหมครับ มา2ตัวเลยนะครับงวดนี้นะครับ มาเข้าทั้งเลข6และเลข1นะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่ามา2ตัวนะครับ มา2ตัวนะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่9นะครับ สูตรนี้นะครับ เดินเข้ามา9งวดรวดนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ ล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็ไม่ปักหลักนะครับท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ปักหลักนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยได้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็มา2ตัวเลยนะครับ เรามาดูสถิติเขางวดแรกนะครับ ที่ไปที่มาเขานะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ งวดแรกนะครับ ผลก็2ตัวก็ออกอยู่ที่46นะครับ ก็ งวดแรกก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้613นะครับ ผลลัพธ์2ตัว งวดนี้ก็ออกอยู่ที่46นะครับ เลข6ก็มาเข้าอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ เป็นงวดแรกนะครับสถิติเขานะครับ ถัดมาครับเป็นงวดที่2ก็ได้502นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่28นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข2นะครับ เห็นไหมครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ตามสูตรก็คิดคำนวณ ก็ได้946นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็งวดนี้ก็ออกอยู่ที่94นะครับ วันนี้มา2ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ถัดมานะครับ ได้057นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่37นะครับ เลข7ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ถัดมานะครับถัดมา ได้057นะครับ057ก็ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่59นะครับ เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับเป็นงวดที่5นะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็ได้380ผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่00นะครับ งวดนี้มาเบิ้ลนะครับมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับมาเบิ้ลนะครับ ถัดมาเป็นงวดที่7นะครับได้380นะครับ ผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่32นะครับ32นะครับ ก็เลข3ก็มาติดอยู่ที่ หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นงวดที่8นะครับก็ได้168นะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ ได้168ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่38นะครับเลข8ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่8นะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมางวดที่9นะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่61นะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ได้613นะครับ613มา2ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่61นะครับ แล้วงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับท่านไหนได้ติดตามสูตรนี้ก็ เราไปลุ้นดูนะครับว่างวดที่10นี้เขาจะได้ เด่นตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่10นะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างมากก็มา2ตัวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ที่ผ่านมาท่านไหนโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับก็ ดีใจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับที่ได้ติดตามกันมานะครับ ท่านไหนถูกรางวัลก็ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็เรามาลุ้นสูตรนี้กันต่อนะครับสูตรนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็9งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับ9งวดนะครับ เห็นชัดกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เห็นชัดกันหรือเปล่าครับ งวดที่9นี้ก็ตามสูตรก็ได้613นะครับผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่61นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่9นะครับ แล้วงวดที่10นี้แหละครับ จะได้ตัวไหน ได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก็ต้องมาคิดคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ บางสูตรถ้าได้จังหวะเขาก็ มีโอกาสเดินหน้านะครับเดินหน้า เป็นบางสูตรก็เดินแบบ ยาวๆนะครับบางสูตรก็อาจจะ มีขั้น กันเป็นบางงวดนะครับ บางทีก็หลุดงวดหนึ่งก็ งวดต่อไปก็เดินหน้าระยะยาวก็มีนะครับเป็นบางสูตรนะครับท่านผู้ชม ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าสูตรนี้นะครับ ท่านไหนได้ติดตามสูตรนี้ก็ น่าจะ เห็นวิธีคิดแล้วก็วิธีคำนวณแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ ล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เป็นงวดที่9นะครับได้613ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่61นะครับ มา2ตัวนะครับที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับ แล้ว งวดที่10นี้ จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้613ใช่ไหมครับ สูตรก็คิดคำนวณเหมือนกันนะครับ ผลที่ออก38ก็ได้168นะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลข8ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้ก็ ผล2ตัวก็ออกอยู่ที่61นะครับ วันนี้มา2ตัวเลยนะครับมา2ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ ก็มา2ตัวเลยนะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ มาลุ้นกันครับว่างวดนี้ จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้6ตัวนะครับ6ตัวรางวัลที่1ก็จะใช้หลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่4ก็จะคือตัวนี้นะครับ654นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ สูตรนี้ก็จะได้3ตัวนะครับมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะมี 6 6 แล้วก็9 8 แล้วก็4 แล้วก็3นะครับ แล้วก็ท้ายรางวัล3ตัวครั้งที่4ก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะไล่เรียงนับมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ ครั้งที่4ก็มี6 5 4นะครับ <coughs> โทษนะครับผมก็มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ6 5 4นะครับ ไฟอาจจะแวบๆนะครับอาจจะ ไฟจะ spark ไปเป็นช่วงนะครับ ก็ได้แก้ไขแล้วนะครับน่าจะชัดเจนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับก็ใช้หลัก หน่วยบนนะครับก็คือเลข3นะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ หน่วยบนก็คือเลข3นะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่4ก็ใช้หลัก10นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข5นะครับ <coughs> แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยครั้งที่4ก็บวกกัน1ครั้งนะครับ มา คิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ3ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้6 1 3ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ6 1ใช่ไหมครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ หน่วยบนก็คือเลข3นะครับบวกกันครั้งเดียวนะครับ <coughs> แล้วก็หลัก10ท้ายครั้งที่4นะครับก็บวกกัน2ครั้งก็คือเลข5นะครับ3บวก5ก็ได้8นะครับ8บวก5 8บวก5ก็จะได้13นะครับ13บวก4ก็จะได้17นะครับ ก็จะใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข7นะครับ ได้17ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข7ก็เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชม7เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ7แล้วก็บวก5คงที่นะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับทุกครั้งเลยนะครับ7บวก5ก็ได้12นะครับ ก็จะใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข2นะครับก็ได้7แล้วก็2นะครับ2บวก2คงที่นะครับท่านผู้ชม2บวก2ก็จะได้4นะครับ งวดนี้ก็จะได้แค่3ตัวนะครับ สูตรนี้ก็จะได้แค่3ตัวก็ได้7 2 4นะครับท่านผู้ชม7 2 4จะมาตัวไหนกันผมก็มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เป็นงวดที่10นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็9งวดก็เดินหน้า เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ งวดนี้ก็ได้7แล้วก็2ใช่ไหมครับ4นะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับหรือว่าจะมา2ตัวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผลลัพธ์2ตัวที่ออก61นะครับ งวดที่9ก็จะได้613นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่61นะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับแล้วงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับท่านผู้ชม9งวดยังไม่หลุดเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่10ก็จะได้เด่น7 2 4นะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับระหว่าง7 2 4นะครับ อื่นใดก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีสูตรใหม่ เลขเด็ดๆก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะครับท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ก็จะได้เด่น7 2 4นะครับงวดนี้นะครับ ท่านไหนมีตัวเด่นๆมาก็ลองมาประกบดูนะครับ3ตัวนี้นะครับ9งวดยังไม่หลุดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่7ก็ได้เด่น7 2 4นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ